สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมบรรยากาศงานตอกเสาเข็มนะครับ อันนี้เป็นบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับเรากำลังทำการตอกเสาเข็มครับเดี๋ยวตามมารับชมบรรยากาศเลยครับ ก็กำลังตอกนะครับ ฝนฟ้าอากาศก็กำลังมานะครับโอ้โหวันนี้ร้อนมากๆเลยนะครับร้อนมากเลย นะครับ เป็นพื้นที่ถมดินใหม่นะครับ เรามาตอกเสาเข็มนะครับ ก็สิบห้าต้นนะครับ เสาเข็มของเรานะครับ อากาศร้อนมากเลย ด้านล่างก็จะเป็น ดินเดิมนี่น่าจะเป็น ดินอ่อนอยู่นะครับ ผ่านชั้นดินอ่อนก็จะเป็นดินแข็งเลย กำลังลงละ เริ่มจะแน่นขึ้นแล้วครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับตอกเข็มนะครับร้อนมากๆครับไม่ได้ถ่ายจนจบนะครับ นี่ตรงนี้กำลังกำลังลื้อนะครับ นี่เสาเข็มเราก็ลงดีนะครับ สิบห้าต้นครับสำหรับเสาเข็มของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ